การณ์อะไรเกิดขึ้น ฮะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เนตร ทำความสะอาดเนตรทำความสะอาดบอมบอมหีบศพ หน้าตามันเหมือนจริงๆเลยเมฆ เมฆหีบศพ กาย เออกายนิสัยดี
เอา
คิม เออ
ไปเขียนนะไปเขียนนะ
เฟิร์ส เฟิร์สทำไมหน้าตาแกเหมือนผู้หญิงอย่างนั้น ฮะ
ไหนเฟิร์ส
นึกว่า นึกว่า
ไม่นี่เป่าเป่า
เออเป่าเป่า นึกว่า
เป่าเป่า
เนี่ยอยู่กับเด็กๆนะคะ
เขียนนั่งลงเขียนนั่งลง
ใครๆก็บอกว่าเด็กอาชีวะ
เชือกรองเท้า
เออยืนดีๆ
ดีดีๆตรง
เด็กอาชีวะ ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นจริงๆแล้วไม่ใช่ดูสิคะนี่แม่ผอพามาดูเลยนี่เด็กๆน่ารักนี่ยังดูดน้ำหวานอยู่เลยวางดูดน้ำหวานก่อนสิลูก
วันนี้ให้ไปทำความสะอาดคลองคลองน้ำค่ะเก็บใบไม้
เออ เออทำความสะอาดคลองน้ำ
ค่ะเก็บใบไม้ที่คลองน้ำ
เก็บใบไม้โอ้ยทำไมมันทำงานเบาอย่างนี้เกิดมาแม่ไม่เคยเห็นร่างกายบึกบึนเมฆหีบศพบอมหีบศพเวฟไปไหนเนี่ย เออเนตรเฟิร์ส กายครีมเหลือสองคนที่แม่ไม่รู้นี่ เบส ฟิล์มเห็นไหม จำไม่ได้แค่สองคนนอกนั้นจำได้ทุกคนผ่านหน้าจำได้ทุกคน
อันนี้เป็นปีสามค่ะจะจบแล้วเดี๋ยวก็ปัดฉิม
เนี่ย ปวชสาม
ปัดฉิมวันที่หนึ่งค่ะ
แม่แม่เล่าให้ฟังปวชสามเนี่ยแม่บอกว่าเวลาแม่เห็นดอกดอกอะไรนะดอกจานหรือดอกทองกวาวร่วงแม่จะคิดถึงพวกเรามาก มันใกล้จะจบไปแล้วมันคงจะจากแม่ไปแล้วไม่รู้ว่าเอ่อต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่
เรียนต่อปวสอยู่ค่ะ
เออเรียนต่อปวสอยู่กับแม่ก่อน จบปวสแล้วค่อยไปเป็นทหารเดี๋ยวนี้เขารับเยอะ
จะไปฝึกงานจะไปฝึกงานที่คาวาซากิกันอยู่ค่ะ
โอ้ ได้วันละสี่ร้อยบาท
ค่ะ
ดีใจด้วยจังเลยฝึกฝึกหาเงินได้เยอะๆมีอาชีพมั่นคงผู้หญิงเขาถึงจะรัก
เขียนด้วย
เข้าใจไหม
สาธุสาธุ
ถ้าตราบใดที่ยังหาเงินไม่เก่งจะหล่อแค่ไหนเนี่ยนะเนตร ผู้หญิงเขาก็เอาใจออกห่าง ไปรักคนที่มีตังค์มากกว่าเจ็บใจไหมเจ็บใจไหมลูกเจ็บปวดไปถึงกระดองใจฉะนั้นนี่ต้องมีกำลังวังชาในการสร้างอาชีพให้มั่นคงเข้าใจไหมครีม เข้าใจไหมคะลูก เข้าใจไหมเฟิร์ส เออเป่าเป่าเข้าใจไหมคะฟิล์มเออ ดีมากเลยเห็นไหม เนี่ย
เบาๆน่ารัก
เออเป่าเป่าน่ารักหน้าทำไมเหมือนผู้หญิงอย่างนั้น เนี่ย
น่าสวยน่า
เวลาไปทำงานเนี่ยไปฝึกงานปีหนึ่งเนี่ย ไปฝึกงานให้มันได้ตังค์เยอะๆรุ่นเก่าแม่จะเล่าให้ฟังเมฆบอม กายเป่าเป่า ฟิล์ม กายครีม เบสเบสคือดีที่สุด เบสเนี่ยเป็นหนึ่ง หรือดีที่สุดเนี่ยเบส แม่จะเล่าให้ฟังรุ่นเก่าที่เขาไปทำ ใช้หนี้ธกสให้แม่ได้เป็นแสน หมดเลย แม่นี่ร้องไห้มากอดแม่แม่พอโอ ลูกฉันนั่นไปเนี่ยฉันน่ะเบิดหนี้ขอบคุณแม่พออหลายๆเด้อให้มันคักๆโลดแล้ววะเห็นปะนั่นคือการหมดหนี้ ลูกผู้ชายต้องทำได้เข้าใจที่แม่พูดไหมคะกาย เออดีมากคิม เบส เออดีมากฟิล์ม เปาเปา ทำไมหน้าเหมือนผู้หญิงอย่างนั้น กะเอ่อเนตรมันเจ็บปวดเมื่อกี้นี่ ถ้าผู้ชายไม่มีอาชีพที่มั่นคง แกเห็นผู้หญิงไหมเมื่อสักครู่ เขาก็เลือกแต่ผู้ชายที่มีอาชีพมั่นคง ใครๆก็ไม่อยากจะยากจนด้วยกับเรา แม่บอกไว้แล้วว่าไม่มีใครกัดก้อนเกลือกินฉะนั้นอาชีพของผู้ชายจะต้องมั่นคงถ้าพวกเราอาชีพมั่นคงมีรายได้สม่ำเสมอไม่เป็นหนี้โอ้โถ กอดข้างละสองยังได้เลย โอ้ยยิ้มยิ้ม อยากกอดสองเอ่อเอ่ออยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน เหรอลูก